Hi Hi everyone ทุกคนวันนี้มาเจอกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าใครที่ไม่ได้สิทธิ์100คนก็สามารถมาตรงรอบงานได้นะคะ จะมีการรวมพลกันนะ ตอนแรกเดินมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยผมจะบอกว่าผมอะยังไม่แห้งเลยเพราะว่าสระมาจริงๆ สระมาเลยลอรีอัล นี่ใส่แว่นโชว์ พอดีน้องยังไม่แต่งหน้านะคะ น้องก็เลยใส่แว่นดีกว่า สวยมากแว่นนี้เพิ่งได้มา Alexander McQueen เราไปหน้างานมาสิ มาหน้างานนะคะ มาเจอกันหน้างาน ใครที่ได้เป็น100ผู้โชคดีก็เตรียมตัวเล่นกิจกรรม เตรียมตัวหัวใจคุณไว้ให้ดีนะคะ ตอนนี้รอพี่ช่างแต่งหน้าอยู่ประมาณ 20 นาที ใครที่อยู่บ้านไกลนะคะ แล้วแบบมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ คิ้วใหม่จึ้งใจ จริงๆอ่ะ มันแค่ lifting ให้คิ้วมันอ่ะ ฟูเฉยๆ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนคิ้วเยอะ และคิ้วหนา มันเลยกลายเป็นว่าแบบโหขนฟูเยอะเลยทีนี้ ถ้าอ่านเมนจะตั้งใจเรียน หนูเรียนจบแล้วลูก หนูทำงานนะ ทำไมใต้ตาเป็นอย่างนี้วะ เมื่อคืนหลับสบาย <laughs> จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเป็นคืนแรกที่เอาพะโล้มานอนด้วย แล้วก็เอาตัว เขาเรียกว่าที่น้องอึน้องฉี่อะมาไว้ แล้วก็เอาอาหารปูผ้าอะไร แล้วก็ตั้งอาหารไว้ให้น้องกินกับอึที่เดียวกันใช่ไหม น้องก็เงียบมากเลยนะ เมื่อคืนไม่รู้ว่าหนูนอนหลับลึกหรือเปล่า แต่คือแบบนางก็น่าจะนอนเงียบ แล้วมีอยู่ช่วงนึงรู้สึกตัวได้ว่านางกระโดดมาเหยียบ แบบกระโดดดึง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 ผ่านตัวเหยียบไปอะไรเงี้ย นี่ก็จับจับ แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นทีมงานที่วันนี้จะมาดูแลนะคะ
ได้ค่ะ
คราวนี้ตัวห้องน้ำอะค่ะจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักประมาณช่วงบ่ายสอง
ได้
นะคะจะมาอาจจะมาบีบงาน
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ต้องการอะไรยังไงแจ้งไม่ได้เลยนะคะเมย์จะอยู่แถวนี้
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วพอรู้มันก็มาดึงดึงตรงตัวมากระโดดดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลูบจับพยายามจับลูบหัวมันแล้วมันก็ไป แต่ก่อนนอนน่ะหลับยังไงรู้ป่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ อุ้มมันขึ้นมาตรงหมอนใช่ไหมแล้วก็ลูบหัวมันแล้วก็เอาหน้าเข้าไปซุกมันแล้วก็หลับ แล้วก็หลับไปเลยแล้วเราก็หลับไปเลยแล้วมันก็น่าจะวิ่งเล่นอะไรของมัน คือแบบ น่ารักอ่ะ เสียดายที่มันไม่ได้มานอนเตียงด้วยเหมือนสัตว์อื่นๆนี่ก็พยายามอยู่พยายามให้มันคุ้นชิน Last night I slept with Palo, but she didn't like sleep with me all the time, but she jumped up to me about once or twice, can't remember. But before I go to bed, I put her next to me, like on near my cheeks, and then I just like rub her head, and then I just fall asleep. I don't know when, and she just run away. วันนี้มาเจอกันนะคะ งาน L'Oreal จะบอกว่าเป็นงานที่เอาตรงว่า ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับเนี่ย แบรนด์ดังแบรนด์ใหญ่ ระดับโลก มีแฟนมีตให้ชาล็อตออสติน สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะเอามาคน่เดียวเหรอ
พี่เต๋าไปซื้อชานมอยู่
อ๋ออุ๊ย เขาถามว่าแบบอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวเขาไปแบบว่าซื้อให้
อ๋อไม่เป็นไร หนูนั่งไลฟ์คุยชวนแฟนคลับมาเยอะๆใช่
เอาเหรอตัวเองไลฟ์อยู่เหรอเอา
<laughs> บอกไว้ก่อน
อันนี้
ชวนแฟนคลับมาเยอะๆ ขอบคุณค่ะ ระหว่างรอช่างแต่งหน้ากำลังมาค่ะ
อ๋อกำลังมาใช่ไหม
ใช่ ช่างหน้าช่างผม เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวพวกแกเห็นวีฟหมด
อันนี้อะไร จะนั่ง รอก่อน
วันนี้ถ้าไม่ใช่100คนก็มารอบๆงานได้นะคะ แต่ว่าสิทธิพิเศษจะอยู่ที่100คนวันเท่านั้น ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะรู้แล้วแหละว่าใคร วันนี้มีร้องเพลงด้วยนะ แอบบอก ยังไม่ทานข้าวค่ะ พี่เต๋ากำลังไปซื้อให้ เจอกันพรุ่งนี้แหละ ไม่อยากเจอเลย ไปแล้วไปดีกว่า เขินมีคนรู้ เดี๋ยวจะไปอ่านสคริปต์ด้วย ไว้เจอกันเย็นนี้นะทุกคน บ๊ายบาย